ดำรงพระศาสนา ตลอดมาถึงเราท่านทุกวันนี้ ท่านได้แนะนำคำสั่งสอนของพระมุนี สมเด็จพระชินสี ท่านสั่งสอนนิกร ชน สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำจิต อย่าได้คิดทุจริต ผิดเหตุผล สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำตน เกิดเป็นคนจงทำดี มีเมตตา จะขอไหว้ เทวันทวนทุก สถาน ตลอดวิมานแดนดาว วดึงสาง ตลอดทั้ง อินพรหม ยมเทวา จงมาสถิตที่พิธี มงคล จะขอไหว้ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่ง หน จงมาสถิตที่ พิธีมงคล ขอทุกคนในที่นี้จงมี ชัย ลั่นของก้าวลา อิ ติปิโสภควา มือของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งสิบนิ้ว ขอยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอประนบน้อมนมัสการ ข้าพเจ้าขอรำลึกถึงคุณบิดา ยี่สิบเอ็ด คุณมารดา สิบสอง คุณแม่โพสพ สามสิบเก้า คุณพระพุทธเจ้า ห้าสิบหก คุณพระธรรมเจ้า สามสิบแปด คุณพระสงฆ์เจ้า สิบสี่ คุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ สามสิบ คุณแม่ธรณี ยี่สิบเอ็ด คุณแม่คงคา สิบสอง คุณพระเพลิง หก คุณพระพาย เจ็ด คุณอากาศ สิบ คุณอัคระ สามสิบสอง คุณพิศวัตร คุณปัสสวัตร คุณณดวงแก้ว สามประการ คุณปัญญายาณ คุณโสดา คุณทักขินาคา คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีลสิบ คุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คุณมรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง จึงเป็นเก้า คุณนวโรกุตระธรรมเจ้าเก้าประการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสาน จงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย คุณพระอาทิตย์หกพระจันทร์สิบห้า พระอังคารแปด พระพุธสิบเจ็ด พระพฤหัสบดีสิบเก้า พระศุกร์ยี่สิบเอ็ด พระเสาร์สิบ พระราหูสิบสอง พระเกศเก้า ท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดช พระนเรศพระนารายณ์ พระพิรุณโปรยปลายกระแสสิน คุณอินทร์คุณพรหมคุณยมการ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระฤาษีนารอด ฤาษีนารายณ์ ฤาษีหน้าวัว ฤาษีตาไฟ ฤาษีกรยโกฏ ฤาษีทัศมงคล เพชรรู้กันนักศิษย์วิทยา พระอินทร์สวนผู้เป็นเจ้าฟ้าขอจงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นปฐพีดล พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงบันดาลดลด้วยประสิทธิ์วิทยา พระครูพาพระครูเท่าครูพักอักษรสถาพรจงเป็นกรรมสิทธิ อิติปิโสภควา ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระการจงมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใด อย่าได้มาเบียดเบียนบีทา มิได้ประมาทพลาดพลั้งเดชะคุณครูแต่หนหลัง พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงบันดาลดลด้วยประสิทธิ์วิทยา พระครูพาพระครูเท่า ครูพักอักษรสถาพรจงเป็นกรรมสิทธิ ลั่นของชัยก้าวลา บุรพารัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอัคเนยรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทักษิณรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะหรดีรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปัจจิมรัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะพายัพรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุดรรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอิสานรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุริมะทิสังทาตรัตโถทักษิเนยวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาโลกปาลายะสัสสิโนเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนาจะอาภาสัทธาจะภูมิมัฏฐาเทวานาคามหิทธิกาเตปิตุงเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนาจะข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรท้าวทัตรสมหาราชทั้งสี่จงเปิดประตูชัยทั้งสี่ทิศรอบด้าน เปิดให้วังปู่ปาริจิตบ้านจำปาดงตำบลกุดเรืออำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครแห่งนี้ให้รุ่งโรจน์โชติช่วงไปตลอดกาลขอความสวัสดีจงมีแด่คุณชัยพลวิภาคุณสมพรลาโพพร้อม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่มีความศรัทธาได้ร่วมพิธีบวงสรวงในวันนี้ให้มีความสุขลาภผลพูนทวีให้เทพเทวาองค์พงประทานพรให้ทุกท่านทุกคนร่ำรวยร้อยล้านพันล้านไม่เจ็บไม่จนไปตลอดกาลด้วยเถิน
สาธุสาธุสาธุ
ลั่นของชัยก้าวลา สารา